เป็นความคืบหน้าในเรื่องของวัคซีนเอ่ยเรื่องโควิดเอ่ยทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงของการเมืองคุณผู้ชมคะสหรัฐจัดงาน Summit for Democracy นะคะ สุดยอดประชาธิปไตย เชิญ 110 ประเทศเข้าร่วม แต่ว่าไม่ได้เชิญประเทศไทย ภาครัฐหลายคนเลยที่ขยับแล้วก็ออกมาตอบเรื่องนี้ช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาลีโรส ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปาก ไม่แสบปาก ลมหายใจหอมสดชื่น มีให้เลือก 2 กลิ่น กลิ่นมิ้นท์และกลิ่นขิง สั่งซื้อได้ทาง call center 0819359681 0856608565
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้10 โลนะ แล้วก็หมึก4แล้วก็
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ 75 ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท โทรเลย 02 248 9115
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบาย รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาโทรเลย 02 248 9115 หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญา รับเงินก้อนสูงสุด 600,000 บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตใน 2 ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้ว บวกเงินเพิ่มอีก 5%ของเบี้ยดังกล่าว และกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเพิ่มอีก 100%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50-70 ปี เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ 9 บาท สมัครง่าย ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้ รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท เมื่ออายุ 75 ปี รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทร 02 248 9115
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
เซรั่มกัญชงนวัตกรรมล่าสุด สูตรเฉพาะของโรงงาน เข้มข้นกว่าเซรั่มกัญชงทั่วไป มีส่วนช่วยปรับสมดุลผิวคุณให้ balance โปรโมชั่นซื้อ 1 ฟรี 6 เพียง 990 บาท จากปกติ 3,140 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อ โทร 081-988-3177 add ไลน์หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ
เย็นกายเย็นใจสบายจัง จะนอนหรือนั่งก็เย็นทั่วทุกที่ นอนนั่งก็เย็นทั่วทุกที่